นำเสนอรถเก๋งราคาเบาๆนะคะสำหรับท่านใดนะคะต้องการแบบรถไปใช้นะคะแต่ต้องการราคาเบาๆนะคะแบบย่อมเยาเหมือนมอไซค์มือสองนะคะคันนี้ค่ะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ รถเก๋งโตโยต้าสามห่วงนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ค่ะเอกสารครบนะคะภาษีพรบปี หกหก ขาดหนึ่งปีนะคะยังต่อได้ค่ะยังขาดไม่เกินค่ะทุกท่านคันนี้นะคะเป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ด้วยค่ะ แอร์เย็นค่ะเพิ่งเติมน้ำยามานะคะเครื่องยนต์สมบูรณ์ดีค่ะน้ำไม่ดันความร้อนไม่ขึ้น กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสามบานนะคะ เหลืออีกหนึ่งบานต้องไปไล่ต้องไปเช็คเอานะคะไปตามสภาพค่ะทุกท่านเชื้อเพลิงนะคะ น้ำมันล้วนๆค่ะ เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้ช่วงล่างยังไม่มีดังนะคะรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วอายุค่อนข้างเยอะนะคะเน้นไปตามสภาพเลยค่ะในราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท อยู่ที่ วัดหมัน กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะสนใจโทรคุยโดยตรงค่ะเพื่อจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้องและที่สำคัญนะคะอยากแนะนำให้นัดล่วงหน้าไปดูตัวรถกันก่อนค่ะก่อนตัดสินใจนะคะถ้าหากท่านใดสนใจโทรไปแล้วรถขายแล้วช่วยคอมเมนต์บอกแอดไว้ด้วยนะคะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีค่ะ